เคนอยากให้ลูกโตเร็วๆจังเลยนะ แน่นอน อืม ฉันเอาไปให้โรงพยาบาลฝากไปสัก เป็นปีเลยดีไหมเนี่ย คงจะดีนะ เราไม่คงไม่ได้ดูแลลูกมาสิ แหมไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า เออเออคือว่า เออฉันก็เหนื่อยนะเคน โอเค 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 เข้าใจแล้ว งั้นเป็นว่า เราฝากให้ลูกทางโรงพยาบาลดูแลจนครบอายุสิบปีเลยดีไหม โอเค แล้วลูกๆก็จะกลับมาตอนสิบปี ได้เลย ดีจังเลย สิบปีต่อมา นี่คือบ้านบ้านของหนูนะจ๊ะ หนูรีบกลับเข้าไปหาแม่เถอะจ้า ขอบคุณมากค่ะคุณพยาบาล วู้ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ จะไม่ลืมการดูแลเลย สนุกมากค่ะอยู่ที่โรงพยาบาล ฮึดจุ๊บ ว้าว สิบปีแล้วนี่ หมายถึงว่าวันนี้เขามาคือมาพาลูกกลับมาแล้วไปกันเถอะ จริงๆด้วย อ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไปนะ เกิดอะไรขึ้น ดูลูกเราสิ ตึง ฮ่ายาฮู สนุกจัง ว้าวทำไมถึงเป็นสีแบบนี้ โอ้ เป็นลมเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป็นลม ลูกก่อน นี่พวกหนูเป็นใครเนี่ย เราเป็นลูกของคุณค่ะ ทำไมสีเธอเป็นแบบนี้อ่ะ เราเล่นย้อมสีค่ะ แล้วก็เข้าเครื่องแล้วเผลอไปกดเครื่องแห้งโดยล้างไม่ออกนะคะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต Oh no!